มา สวัสดีค่ะ มาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะจะเป็นไอ เขาเขียนว่าเป็น Work Shirt Oversize นะคะ ป้ายเต่านะคะ ป้ายนี้นะ มันจะเป็นเหมือนแบบเชิ้ต เป็นเชิ้ตแบบ เหมือนเขาใส่ไว้ใส่ทำงานอะ แต่มันจะเป็นแบบ เหมือนทรงช่าง เหมือนทรงช่างนะคะ เชิ้ตแบบเนี้ย โอ้ยแต่สวยนะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ เป็นงานเกรด A นะคุณลูกค้า 40 กิโลนะจ๊ะป้ายนี้ มันมีทั้งเป็นแบบ แขนยาวแล้วก็แขนสั้น ปนกันมาเลย ส่วนมากมันจะเน้นเป็นแบบสีพื้นอะ เน้นเป็นงานสีพื้นซะส่วนใหญ่นะ สำหรับคนที่เขาทำงานแบบ ไม่ต้องแบบมีเขาเรียกอะไรชุดยูนิฟอร์มอะ ที่เขาซื้อไปใส่กันนะเนาะ แนวออกเหมือนเสื้อช็อป เด็กช่าง เท่ดีนะ เนี่ย แขนสั้นยาวคละๆกันมาเลย งาน oversize แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ มาก ลูกค้าท่านไหนที่รอแบบรีวิวของงานตัวนี้นะคะ เปิดรีวิวให้แล้วนะจ๊ะ สีขาว โอ้ อันนี้511เหมือนไอ้คาโก้เลยอะ เหมือนไอ้ งานกางเกงคาโก้ที่เขาบอกว่าขายได้ราคานะคะ โอ้ยอย่างเท่อะ สวยอยู่นะ ใส่ดู ฝุ่นเข้าตา ใส่เป็นแบบเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะใส่แบบทำงาน กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แขนยาว โอ้แต่สวยอะ เท่ดีนะ เนี่ย มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคุณลูกค้าเห็นไหม ตัวเมื่อกี้เหมือนเสื้อแท็กซี่ <laughs> เสื้อคนขับแท็กซี่ กระสอบละ 2,500 นะคะ กระสอบละ 2,500 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า สีส้ม ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานแนวนี้อยู่นะลูกค้าท่านไหนที่ขายงานแนวนี้อยู่นะจ๊ะ สั่งซื้อได้เลย คลาสไซส์ก็มีนะ คลาสไซส์ก็มีถ้าอยากได้แบบเป็นงานแบบ ไซส์ อยากได้เป็นงานไซส์เล็กเนาะ คลาสไซส์ก็มี งานผ้าแบบนี้มันต้องเอาไปรีดก่อนมันถึงจะสวย อันนี้มันยับอยู่ มันเป็นผ้าบางนะคุณลูกค้า มันเป็นผ้าแบบไม่ได้หนา ไม่ได้หนาแต่ก็ไม่ได้บางมาก อันนี้คือเสื้ออะไรก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จัก เชิ้ตทำงานนะคะเชิ้ตทำงาน มันก็ออกแนวเป็นทรงช่างนะ แล้วแต่คนจะเรียกนะคุณลูกค้า แต่มันเหมือนเสื้อช็อปอะก็เลยเรียกเป็นแบบแนวทรงช่าง อันนี้ก็สวยนะ เท่ดีอะ ผู้ชายบางคนใส่แบบนี้หล่อดิบอกเลย แต่ต้องรีดหน่อยนะลูกค้าไม่ใช่ไปใส่แบบยับๆแบบนี้ <laughs> ต้องรีดให้มันดูเนียบๆหน่อย ดูดีเลยนะ ออกเป็นผู้บ่าวทรงเชอชงเชอ ผู้บ่าวทรงเซอร์ เนี่ยผู้บ่าวทรงเซอร์เนี่ยเขาก็ใส่แนวนี้แหละ แต่อันนี้เหมือนเสื้อ ลูกเสือ เด็กช่างเด็กช่าง ตัวนี้40โลนะจ๊ะ40โล อันนี้คือเสื้ออย่าง อันนี้ USA Make in USA ด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าของแท้ของไม่แท้ อันไหนที่มันซ้ำๆก็ขออนุญาตข้ามนะจ๊ะ แต่ผ้าก็ค่อนข้างใหม่นะ ผ้าค่อนข้างใหม่นะจ๊ะ งานเกรด A เนาะ จำนวนน่าจะประมาณ100 กว่าตัวแหละ เพราะผ้ามันไม่ได้หนา ตัวนี้เป็นงาน oversize นะคุณลูกค้าแต่ ใช้ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอลังการมากนะ จ๊ะ ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณแบบ L จนถึง 3XL ประมาณนี้นะคะ สีขาวก็แบบขาวจั๊วจั๊ว โอ้ อันนี้แบบมีป้ายห้อยเลยนะ งานแบบนี้ต้องเอาแบบไปรีดขึ้นราวอีกทีนึงอ่ะ มันถึงจะดูแบบ ดูสวยมากขึ้น มันใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคุณลูกค้า เป็นทรงที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะ บางทีผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาชอบใส่เสื้อแนวนี้เหมือนกันนะเนาะ มันออกดูแบบเท่ๆอ่ะ คนที่ชอบแต่งตัวแบบ เหมือนเด็กเด็กสายศิลป์อ่ะ ผู้หญิงอาจจะค่อนข้างจะแบบไปทางนั้นนะ แต่งตัวแบบ ทรงผู้ชายอยู่นะ เด็กสายศิลป์อ่ะ ได้หมดอะใส่ทำงานก็ได้ใส่แบบ อ่ะ ลูกค้า ใส่ลำลองก็ได้ใส่ทำงานก็ได้นะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะ ป้ายนี้ Work Shirt Oversize เป็นเสื้อทำงานนะคะ เป็นเสื้อทำงานแบบ เสื้อทำงานทรงช่างอะเสื้อทำงานทรงช่างทรงแบบเนี้ย มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวเป็นงาน oversize ก็จริงนะคุณลูกค้าไซส์ L ขึ้นนะคะ ไซส์ L ขึ้นจนถึงประมาณ 3XL ตัวนี้ 2XL อะตัวนี้ 2XL ที่แม่ค้าถืออยู่ อันนี้ป้ายห้อยมาเลยนะห้อยป้ายมาเลย แล้วก็ที่ใส่อยู่นะคะที่ใส่อยู่น่ะเห็นไหม ตัวนี้ก็สวยที่ใส่อยู่โอเค แล้วเป็นอะไรนะ51อะ ที่เขาบอกว่าถ้าเป็นงานคาโบเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย เป็นรุ่นนี้จะขายได้ราคาเนาะก็ไม่รู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จักหรอกมาจากลูกค้าอีกทีนะ ลูกค้า ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะตัวนี้นะคะกระสอบละ 2,500 บาท นะกระสอบละ 2,500 บาทจะส่งให้ฟรีเลย แล้วที่300นะคะฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม